นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสะโป พุทโธจะ ทะเวเนเต ทากาโร สี